จากหน้าไพ่นะคะ เราก็จะเห็นว่าคุณนะคะ ได้ผ่านความเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องบางเรื่องมาแล้วล่ะนะ ยังคงมีอะไรอาวรณ์นิดนึงนะคะ ยังคงเฝ้ารออยู่กับเรื่องที่มันจบสิ้นไปแล้วผ่านไปแล้วนะ กับใครบางคนเรื่องบางเรื่องก็เป็นได้นะ แล้วในที่นี้คุณกำลังที่จะพยายามหาความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็หันกลับมารักตัวเองมากขึ้น ในที่นี้พี่บีเห็นถึงความตั้งใจที่จะศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ความพยายามที่จะ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นผู้รู้ในศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในที่นี้เนาะ มันอาจจะเป็นอะไรที่บอกใครไม่ได้ด้วยประมาณนั้นนะคะ หรืออีกทีนึงคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ความเป็นผู้ใฝ่รู้ทางด้านธรรมะ เหมือนเอาธรรมะมาเข้าช่วยเลยในช่วงนี้นะ เหมือนเอาธรรมะหรือว่าข้อปฏิบัติตามหลักศาสนาของศาสนาใดก็ได้นะคะ มาช่วยเยียวยาจิตใจให้คุณรู้สึกดีขึ้น ให้คุณรู้สึกแฮปปี้ขึ้นประมาณนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนขยันนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่มีไฟแรงนะคะ หนักเอาเบาสู้ไพ่ใบนี้นะ ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าภาระที่มีหรือหน้าที่ที่ความรับผิดชอบอ่ะ มันติดขัดหรือมันมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็จะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็พยายามทำให้มันสำเร็จ ให้ได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามสูงนะ อันนี้คือตัวตนของคุณคนที่เข้ามาดูไพ่นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ แล้วคนคนนั้นที่คุณรอคอยเนี่ยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานรวมนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ต้องเข้ามาดูดวงส่วนตัวเท่านั้นก็ทัก ID Line เข้ามาได้ค่ะ ID Line beetanjipa นะคะ ก็มาจองคิวกันได้เนาะ ค่ะ เราก็มาดูตัวตนของเขากันก่อนแล้วกันนะคะ ขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์นะคะ ช่วยสื่อส่งสารถึง คนที่คุณคิดถึงอยู่นี้นะคะ ว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะ เป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีสุดๆอ่ะ เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ โอเค ชอบช่วยเหลือคนอื่น เอาใจใส่คนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความ เขาเรียกยังไงอะ ไพ่ใบเนี้ยดุเดือดเผ็ดมันด้วยเหมือนกันนะ เห็นนิ่งๆแต่อย่ามาแหย่ฉันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของ โอ้โห เรื่องของการทำงานด้วยเต็งหนึ่งเลยค่ะ ราชาไม้นะคะ เป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงานในระดับหนึ่งเลยล่ะนะคะ เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำคนก็ได้นะคะ คิดอ่านการใดก็สำเร็จอะ คนคนนี้เป็นคนหัวเร็ว คิดเร็ว ทำอะไรทำเร็วนะคะ แล้วออกจะใจร้อนนิดๆด้วยนะ ในที่นี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ลำบากเลยนะคะ ค่อนข้างจะมีชีวิตที่ สมบูรณ์อะ ทั้งหน้าที่การงานชีวิตความเป็นอยู่นะ เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถระดับหนึ่งเลยนะ เป็นทั้งราชาไม้ เป็นทั้ง The World เป็นทั้ง King ทั้ง Queen อะ เอาสินะคะ เป็นคนที่ถ้าพูดง่ายพี่บีมองว่า perfect นะ แต่อาจจะติดตรงที่เป็นคนใจร้อนนะ เป็นคนหัวร้อนนิดนึง อาจจะมีบ้างเนาะคนเรานะ มันจะให้นิ่งเย็นสงบไปมันก็คงไม่ใช่นะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็บางทีก็จะ พูดจาก็ โผงผางด้วย <laughs> ประมาณนี้นะ คราวนี้ดูซิเขาเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยอย่าพึ่งสิ <laughs> คนที่จากไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สบายดีไหมประมาณเนี้ย ฉันก็คิดถึงคุณนะ แล้วคุณคิดถึงฉันบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่เหรียญค่ะ ราชินีเหรียญ The Devil ด้วยนะ ไพ่ถ้วย คู่รัก คนรัก คนรอบตัว รอบข้าง คนใกล้ชิด นะคะ ในที่นี้ช่วงนี้นะ ดูแล้วนะคะ เขาก็มีความสำเร็จในหน้าที่การงานชีวิตการเงินนะ เท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีนะคะ กับชีวิตคู่ของเขานะคะ น่าจะมีความสุขดีเนาะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยส่วนมากจะมีความสุขค่ะ แล้วก็ เขาก็อยู่ได้นะในช่วงนี้เขาก็เรียกได้ว่าเขาก็มีเพียบพร้อมมีความสมบูรณ์ ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะมีไพ่เงินนะไม่ลำบากหรอกค่ะมีแต่เรื่องของความกังวลใจนะคะที่เขาเป็นอยู่ ในไพ่นี้ที่เห็นนะคะอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้พี่บีขอเปิดไพ่ The Devil นะคะจะขอขยาย The Devil นิดนึงเนาะ สบายดีค่ะ มีแต่เรื่องของภาวะความเครียดอ่ะมันเป็นภาวะความเครียด นะ มันเป็นอะไรที่มันอยู่ในใจแล้วก็ความลังเลสับสนของเขานะที่เขาไม่สามารถเอามันออกจากหัวไปได้เลยอะไม่รู้เป็นเรื่องอะไรเหมือนกันเดี๋ยว นะคะ โอเค เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะ มีความขัดแย้งกับงานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่เขาเพิ่งเริ่มทำนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ดูน่าตื่นเต้นและก็น่าท้าทายสำหรับเขา แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว The Devil กับ อัศวินดาบน่ะจะนิสัยคล้ายๆกันนะคะ เขาก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยอะประมาณนั้น แต่เขาก็จะมีความกังวลใจไปด้วยนะคะ กับสิ่งใหม่นะ สิ่งที่เขาเริ่มต้นน่ะประมาณเนี้ย มันอาจจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าความรักก็ได้ เพราะว่ามันก็มีไพ่ความรักขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ในที่พี่บีมองว่าเป็นเรื่องงานเหมือนนะ เขาอาจจะยุ่งเรื่องงานอยู่ทำให้รู้สึก วุ่นวายหัวใจนะ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาอะไรประมาณนั้น มันก็เลยเกิดภาวะความเครียดนะคะ เขาก็มีความสุขดีค่ะ เขาก็อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะ ถ้าเขายังไม่มีใครหรือว่ายังไม่มีคู่ เขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไพ่สองถ้วยนะคะ อ๋อ สามดาบ เอาจริงๆนะ พี่บีก็มองพอเปิดไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ กรณีที่เป็นเคสเนี้ยอาจจะเป็นได้ว่าเขาก็มีความสุขดีในขณะนี้ถึงแม้ว่าบางคนน่ะยังไม่มีใครนะคะ เพราะว่าไพ่ขยายมาก็คือเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเปิดใจกับใครให้กับใครได้ง่ายๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มองนะ มองเหมือนกันนะคะ มองหา คนใหม่ที่จะเข้ามา ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะเขามองถึงความรู้สึก ที่ก็อยากหาความรักดีๆมาเติมเต็มหัวใจเขาเหมือนกันนะแต่ในที่นี้ในช่วงนี้ก็พี่บีมองเห็นเหมือนเขาก็ยังเขาเรียกอะไรอะหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวนะคะหรือว่า มันเป็นอะไรที่แบบ อยู่คนเดียวก็ได้อะประมาณเนี้ยแล้วมันก็สอดคล้องกันนะเขาอาจจะยังไม่มีใครแต่กำลังมองหาก็เป็นได้นะในที่นี้เห็นอยู่ก็จำไปหมกมุ่นในเรื่องของการทำงานแทนซะมากกว่านะคะแล้วมันก็เลยค่อนข้างเครียดค่อนข้างกังวลใจนะอันนี้ขอดูอีกสักหน่อย กังวลใจเรื่องแผนงานนะคะแผนงานที่วางไว้นะ ลังเลสับสน อ๋อได้ไพ่ The Lover ด้วยนะคะในที่นี้อาจจะเป็นไปได้นะว่า นอกจากเรื่องของ การงานแล้วการเงินแล้วที่ทำให้เขาเครียดนะคะเขาก็ยัง มีความวิตกกังวลในเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันนะเหมือนเขาจะ ลังเลสับสนในเรื่องของความรักแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณนั้นนะก็เห็นถึงความลังเลความไม่แน่ใจความว้าวุ่นใจของเขานะคะ ประมาณนั้นอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องถามก่อนเนาะว่าเขารู้สึกกับเราอย่างไรในตอนนี้เนาะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไพ่รวมกันสดๆเลยนะเนี่ยไม่เมค <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ <laughs> อ่ะอันนี้เรามาดูกันนะคะว่า แล้ว เขารู้สึกกับคุณอย่างไงในช่วงนี้นะมาดูกันค่ะ เขาจะคิดถึงคุณบ้างไหมเนี่ย แต่พี่บีดูเหมือนว่าเขายังไม่มีใครนะ ประมาณว่าอยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วเหมือนมองหาอยู่แล้วก็ปิดกั้นตัวเองประมาณเนี้ยยังไม่เปิดใจพร้อมให้ใครมากกว่ายังกังวลใจอันนี้มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ6เหรียญแล้วก็ไป3ดาบค่ะ3ดาบแล้วก็ไปราชินีไม้นะ4เหรียญนะตัวเอง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เห็นถึงเขารู้สึก เสียใจผิดหวังอ่ะ แล้วก็น่าจะ มองว่าอยากจะ เข้ามาช่วยเหลือ เนี่ย แต่ว่าก็กล้าๆกลัวๆ เพราะมันเป็นสี่เหรียญนะ ถ้ามุมมองในเรื่องของความรักนะ แล้วก็เป็น เด็กถ้วยด้วยนะคะ อยากจะเข้ามานะ แล้วที่สุดก็ต้องเข้ามาด้วยประมาณนั้นนะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ยังคงเก็บอาการไว้อยู่กล้าๆกลัวๆนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาด้วยแหละ พี่บีเห็นนะ ราชินีไม้กับ เด็กถ้วยนะคะ แต่ในที่ผ่านมาเนี่ย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือแบบอยากจะมาช่วยเหลือนะ แต่ก็รู้สึกว่า มันเป็นรักที่มีแต่การให้อ่ะ แล้วเหมือนกับเขานอยอ่ะ นอยว่า เออ ฉันก็รักเธอนะ ประมาณเนี้ย มันเป็นความรู้สึกของความรักที่มาช่วยเหลือแล้วทำให้ผิดหวังเสียใจอ่ะ แต่ถามว่าจะกลับมาอีกไหม เด็กถ้วยอ่ะ อยากกลับมานะ อยากกลับมา ราชินีไม้ก็อยากกลับมา แต่ยัง กล้าๆกลัวๆนะคะ เหมือนกับ ทะเลาะกันน่ะ 5 ดาบอ่ะ มันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะ ประคับประคองกันแล้วล่ะ พยายามแล้วล่ะ ทะเลาะกันในเรื่องของ นี่แหละ การงาน การเงินน่ะ ประมาณนี้นะ ทะเลาะกันในเรื่องของอาจจะเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็มีปากเสียงกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อาจจะมีการ ไม่ไว้ใจกันน่ะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย พยายามมองหาคนอื่นอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้เขาอะรู้สึกว่าเสียใจอะ ถ้ามองอย่างนั้นนะคะ ความรู้สึกเขาอยากกลับมา ทีนี้จะถามพี่ไพ่ว่า แล้ว บทสรุปจะเป็นยังไง นะ เขารู้สึกกับคุณแบบนี้แล้ว บทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ ความเป็นไปต่อไปล่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเขากลับมาแล้วจะเป็นยังไง ดูแววแล้วอยากกลับมานะ แต่ในตอนนี้ชั่งใจอยู่ ชั่งใจอีกละ ทั้งปี <laughs> เบื่อมาก <laughs> พวกอีโก้เยอะนี่ใช่ไหม อ่ะ โอเค สามไม้มา เดี๋ยวสื่อสารกลับมาเนี่ย สามไม้ส่วนมากจะเหมือนกับ ส่งข่าวสื่อสารพี่บีก็พูดตรงเห็นไหม มาตั้งใจอยู่แล้ว มาค่ะ อาจจะติดต่อกลับมานะ แต่ในที่เนี้ยอาจจะติดต่อกลับมาแล้วก็มาเคลียร์กันกับสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจอ่ะ มาพูดมา เขาเรียกอะไร อธิบายเหตุผลนั่นแหละ การมาเคลียร์กัน มาเคลียร์ความรู้สึกกันนะ แล้วก็อาจจะมีของขวัญของฝากมาให้ด้วยนะ พี่บีเห็นถึง ของ หมายถึงเห็นถึงสิ่งที่เขาเอามาให้อ่ะ จะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาให้ด้วยแหละ เอาเงินมาให้ เอาสิ่งที่คุณถูกใจมาให้ด้วยนะคะ แล้วถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้เริ่มต้นใหม่ไหม อันนี้ก็หมายความว่าได้เริ่มต้นใหม่อยู่เหมือนกันนะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะว่าจะเอายังไงคุณต้องคิด แล้วล่ะว่าถ้าเขากลับมานะคะ คุณจะทำอย่างไรไพ่ใบนี้นะ ต้องถามหัวใจตัวเองแล้วล่ะ เพราะบางคนจบไม่สวยไง ไปแบบไม่สวย ไปแบบทะเลาะกันก็มีเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็ไปแบบทะเลาะกันนะคะ ไปแบบทะเลาะกันก็มี ถ้าเคลียร์ได้นะ เคลียร์ที่มันอยู่ในใจกันได้เนี่ย คุณก็จะแฮปปี้นะ แต่ว่า ถ้ายังรักกันอยู่นะ <chuckles> เพราะมันเป็น The Moon ไง มันตัดขาดกันไม่ได้ ถ้ายังรักกันอยู่น่ะ ก็น่าจะ อยู่ด้วยกันต่อ แล้วก็เดินต่อไปด้วยกันได้นะคะ แต่ในที่นี้พี่บีก็เห็นเหมือนกับ มันยังไปได้ในความสัมพันธ์นี้นะ เพียงแต่ว่า มันจะอยู่แบบ เขาเรียกอะไร อยู่กันเหมือนแบบมันมีเรื่องที่ไม่ค่อยเคลียร์ ไม่ค่อยชัดอะ เดี๋ยวขออีก3ใบสิ เธอจะอยู่กับฉันแบบไหนบอกมา <chuckles> ต้องเคลียร์ค่ะ ต้องพยายามเคลียร์นะ เอาละ ตัดไอ้สิ่งที่มันไม่ดีทิ้งไปค่ะ อย่ากังวล อย่าเครียด พอเคลียร์ได้เนี่ยเห็นไหม สิ่งที่มันคิดมากไปก็ได้นะ The Moon อะ The Moon เนี่ยมันมาจากความคิดมาก ความเบื่อ ความ คือมันเป็นสิ่งที่ต้องเจอไง ประมาณเนี้ย แล้วถามความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร พี่บีก็บอกว่ามันก็กลับมานะ กลับมา แต่นี่มาเคลียร์ปัญหากัน คุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่อยู่แหละนะ เริ่ม ช่วยกันสร้างเงินหารายได้ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ร่วมเดินทางด้วยกันใหม่นะ เพียงแต่ว่า ในตอนนี้คุณก็คิดดีๆแล้วกันนะ พี่ไพ่เขาก็อยากให้คุณตัดสินใจดีๆนะ เนี่ย ค่อยๆใช้สติ รับไม่รับ รับไม่รับเลือกเอานะคะ ความสุขมีอยู่แหละ เลือกที่ เรา เอาใจที่เราสบายแล้วกัน The Lover เห็นไหม เขาก็บอกอยู่ให้เลือกสิ่งที่คุณ ทำตามหัวใจตัวเองอะประมาณเนี้ย The Lover เห็นไหมคะ ถ้าคุณรักเขาอะคุณก็ อ้าแขนรับเลย แต่ถ้าคุณไม่รักเขานะคะ คุณก็ต้องพยายามตัดใจ แต่ในที่นี้พี่บีเห็นถึง คุณยังไม่ตัดสินใจอะ อะ ถ้าเอางี้ เปิดอีก3ใบนะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขากลับมานะคะ มันจะดีไหม อะ ส่วนมากคนก็จะชอบถามแบบนี้ เปิดโอกาสให้เขากลับมาแล้วจะดีไหม อะ ขอ3ใบนะ เหมือนกับให้รอดูอะค่ะ ถามว่าดีไหมนะ บอกรอดูอีกแล้วพี่ไพ่ ดี <laughs> รอดูอะ มันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะ ต้องเหมือนกับ ใช่ ต้องใช้เวลา แล้วมันจะดี ประมาณนี้ ดีไหม ดีนะ ใช้เวลาหน่อยแล้วมันจะดีนะ ประมาณนี้นะคะ แต่มันก็ดีแค่แป๊บๆนะ <laughs> มันก็ดีแค่แป๊บๆอะตัวเอง วันนั้นก็ต้องเปิดโอกาส เปิดใจเผื่อๆความผิดหวังด้วยนะ พี่บีเห็น The Tower อะ เอามาทำไม The Tower แต่ก็เอาเหอะ สิ่งไหนที่เป็นความสุขของคุณนะคะ ให้คุณเลือก นะ ถามว่า ถ้าเปิดโอกาสให้เขากลับมาจะดีไหม มันอยู่กัน มันก็ดีอะ แต่ไปอีกระยะหนึ่งนะคะ มันก็จะ ปุ๊บปั๊บอะ มันก็จะ ฟิวทำให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจ รู้สึกเหนื่อยกันอีกแล้วอะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อะ ตัดสินใจเอาเองค่ะ เพราะพี่บีเห็นไพ่หน้าไพ่ใบสุดท้าย คุณเป็นคนที่มีความอดทนเป็นเลิศอยู่แล้วอะ ประมาณเนี้ย ราชาเหรียญนะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนมากเลยนะคะ เพราะนั้นให้คิดเอาเองแล้วกัน แต่ว่าที่เห็นก็คือเขาจะกลับมานะ อะ กลับมาเคลียร์ปัญหากันนะ กลับมามอบสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ให้คุณอาจจะเป็นของขวัญของมีค่าเงินทองอะไรประมาณนี้นะ ก็คุณก็เลือกเอาเองแล้วกันว่าจะรับไหมนะคะ ก็ค่อยๆคิดนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆมีสตินะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์ได้บ้างนะคะ สำหรับบางคนนะ แล้วก็ถ้าหากถูกใจชอบใจก็รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะขอบพระคุณมากเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องสวัสดีแล้วก็พบกันใหม่ <laughs> แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ